เปิดตัววันแรกเรตติ้งชนะช่อง เจ็ด แพทริเซียพุฒเอาอยู่หมัดที่สุดของหัวใจ ช่อง สาม ปลื้มกระแสดีเกินคาด ถือว่าเปิดหัวได้เลิศสำหรับละครเรื่องใหม่ที่สุดของหัวใจทางช่อง สาม ที่ได้แพทริเซียกู๊ดและดีเจพุฒพุทธิชัยมาเป็นพระเอกช่อง สาม ครั้งแรก เมื่อสามารถทำเรตติ้ง สาม ตอนแรกได้ดีงามมาก โดยวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดตัวสวยงามที่ สามจุดสี่ ในขณะที่เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ไป สองจุดแปด และอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ไป สองจุดหก ด้านวิกหมอชิดก็เลิศฮักหลายไมเลดี้ละครโรแมนติกคอมเมดี้ฟอร์มดี พร้อมคว้าพระเอกเจ้าเสน่ห์ยูโรยศวรรณประกบนางเอกสาวพระพรายรมิดา เรตติ้ง สามจุดหก สามจุดเก้า งานนี้ต้องบอกเลยว่าผู้จัดหงทันนิติ ฉันเอกสิทธิ์ ค่ายหกสี่เอี้ยว ตาถึงดึงทั้งคู่มาร่วมงานกันครั้งแรกก็เคมีปัง พร้อมประทะคารมเปิดปมในใจกับความรักหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะอยู่ในสถานะหลานรัก คนรักใหม่ คนรักเก่า หรือคนในครอบครัวที่ต้องการความรัก ไม่ใช่แค่นางเอกที่มาจัดหนักจัดเต็ม เรื่องนี้ยังแท็กทีมทัพนักแสดงมาแบบแน่นๆ ทั้งแพรพิชาภา พันมจินดา บอลกำมันกุมแก้ว ไบร์ทพิรพงษ์ทัพสุวรรณ เกียกวัธิกรเพิ่มทรัพย์ฮิรัน แพรวานิชาพัฒน์ฉัตรชัยพลรัตน์ นิรุตสิริจันยาก้อยธาริกาธิดาทิพย์ ต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ บอยพิษณุสุธานิ่มสกุล อุ้มอาภาสิริ นิติพล มิ้นมินทิตา วัฒนกุล กิกมายุรินทร์ ผ่องผุดพาน จันจิ จันจิรา จันพิทักษ์ชัย และเต่าอดิศร อรรถกฤษและอื่นๆ โดยเรื่องราวเล่าถึงเกื้อคุณที่รับบทโดยพุทธ นักธุรกิจที่กำลังมีชีวิตสมบูรณ์แบบสุดๆ เขากำลังจะเซอร์ไพรส์ขอพิมรตา รับบทโดยแพร แฟนสาวที่คบมานานแต่งงาน แต่ทุกอย่างต้องล่มสลาย เมื่อเกื้อถูกบอกเลิก เพราะชนุดรับบทโดยบอล หนุ่มไฮโซคนที่เธอคิดว่าดีกว่าเกื้อคุณ ส่วนอัญมณีรับบทโดยแพทริเซีย หลานสาวจากบ้าน จางวานประวาสที่เกิดมาไม่เคยได้รับการยอมรับจากปู่ เพราะความเชื่อเรื่องผู้ชายคือหัวหน้าครอบครัวที่เป็นใหญ่ที่สุด ส่วนผู้หญิงที่ถูกด้อยค่า เธอตัดสินใจออกไปสร้างชีวิตใหม่เพื่อพิสูจน์ให้ปู่เห็นว่าผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้ผู้ชาย เวลาผ่านไปเกื้อคุณที่ผิดหวังจากความรักครั้งเก่า ได้เจอกับอัญมณี ผู้หญิงที่ทำให้หัวใจเขากลับมาเต้นแรงอีกครั้ง เขาหลงรักเธอตั้งแต่แรกพบ แม้อัญมณีจะมีปมเรื่องผู้ชาย แต่กลับยอมให้เกื้อคุณเข้ามาในชีวิต เพราะความรักครั้งนี้ของอัญมณีมาพร้อมกับความไม่ชอบ โดยไม่รู้เลยว่าลึกๆแล้วตัวเองหลงรักเกื้อคุณที่แตกต่างจากผู้ชายทุกคนที่ผ่านมา ส่วนพิมรตาชีวิตรักกลับไม่สวยหรูอย่างที่คิด ได้รู้ตัวแล้วว่าไม่เคยลืมคนรักเก่าอย่างเกื้อคุณ เธอจึงทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขากลับมา แต่หัวใจไม่ใช่ของเล่นที่ใครอยากได้ก็ต้องได้